สวัสดีครับพี่น้องครับผมบ่าวลำปาวมาแล้ว ครับรถไถมินิจิ๊บๆครับ มื้อนี้ก็มาไถกบครับหลังจากที่คลิปก่อนเขาไถเบิกร่องไว้แล้ว นะครับดินตัวนี้สิเป็นออกดินแข็งๆจักหน่อยครับได้ใส่ล้อเหล็กครับผม นะครับตัวนี้เราสิไถกบร่องมันครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับ นี่แหละครับ ไถกบพี่น้อง เอา การนี้ที่ทางเขาไถมาแล้วครับ นี่ตั้งนี่ก็ไถแล้ว เหลือร่องนี่นะครับ ทำเดียวครับ ดินแปลงนี่จะแข็งครับพี่น้องกาดขึ้นยากครับ นี่ครับ ครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับผม ไถกบร่องครับ โดยผานหัวหมูหูกระต่ายครับ ผานไถกบครับพี่น้องนี่แหละครับ สิได้ผลงานประมาณนี้ครับ ก็พอได้ใช้อยู่ครับรถไถมินิจิ๊บพี่น้อง นี่ครับ ไถแล้ว สิประมาณนี้ครับไถกบร่องเมื่อกี้เบิกแล้วใส่ปุ๋ยแล้ว นะครับรถไถมินิจิ๊บพี่น้องฝากกดติดตามครับ บ่าวลำปาวอีสานอินดี้ครับผม